สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย ในชั่วโมงที่แล้วเราก็เรียนในเรื่องของการพูดใช่ไหมครับ การพูดโน้มน้าวใจครูบอสก็ให้นักเรียนเนี่ยพูดโฆษณาสินค้าใช่ไหมครับ ก็มีนักเรียนเนี่ยส่งคลิปวิดีโอมาเยอะแยะเลยนะครับ น่ารักมากๆเลยครูบอสขอชื่นชมนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ส่งทั้งงานเก่างานใหม่เนี่ยนักเรียนอย่าลืมตามมาส่งด้วยนะครับครูบอสมีคะแนนให้ทุกคนเลยนะ สำหรับชั่วโมงนี้ครับนักเรียนเราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรเอ่ย ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเราก็เรียนไปในเรื่องของการพูดแนะนำตัว การพูดสนทนา การพูดโน้มน้าวใจกันไปแล้วใช่ไหมครับเหลืออย่างสุดท้ายแล้วนั่นก็คือการพูดอะไรครับนักเรียน การพูดโต้แย้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามารู้จักการพูดโต้แย้งกันดีกว่าว่าคืออะไรและมีหลักการอย่างไรบ้างนะครับ นักเรียนครับ ความคิดเห็นของคนเราที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมี2ประเภทด้วยกันนั่นก็คือเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ ในการพูดโต้แย้งเนี่ยแสดงความไม่เห็นด้วย มีข้อควรปฏิบัติที่ไม่ก่อให้เกิดผลร้ายตามมาภายหลังดังนี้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  ข้อ1ครับ ควรพูดสุภาพและใช้น้ำเสียงนุ่มนวลจะทำให้น่าฟังมากขึ้นนะครับ 2. ใช้เหตุผลสนับสนุนเพื่อแสดงว่าเราไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ อาจจะยกตัวอย่างเพื่อเปรียบเทียบนะครับ ให้แสดงให้เห็นจริง ข้อนี้สำคัญนะครับ 3. รู้จักเลือกแสดงการโต้แย้งในเรื่องที่สร้างสรรค์นะครับนักเรียน เรื่องใดที่โต้แย้งแล้วไม่สร้างสรรค์ไม่เกิดประโยชน์เนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงนะครับ และข้อสุดท้ายครับ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเสียดสีหรือพูดสอด หรือแสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะสมสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ดีเลยนะครับนักเรียนไม่ควรปฏิบัตินะ นักเรียนยังจำเรื่องคนดีสีโรงเรียนได้ไหมครับ ที่มีใครบ้าง มีว่านแล้วก็เพื่อนที่เป็นเด็กต้องการความพิเศษคือเต้กับจอนใช่ไหมครับ ถ้าว่านรู้จักตัดสินใจเลือกที่จะไม่โต้แย้งครูมาดูซิว่าว่านจะพูดว่าอย่างไรครับ นี่แม้ว่านต้องประกวดคนดีสีโรงเรียน แต่ครูขอร้องให้ช่วยดูแลเพื่อนสองคนคือเต้กับจอน ซึ่งเป็นผู้ที่มีความต้องการความช่วยเหลือจากว่านมากที่สุด ว่านมีความเห็นใจและห่วงใยเพื่อนทั้งสองอย่างจริงใจ ว่านจึงตัดสินใจไม่โต้แย้งหรือปฏิเสธคำขอร้องของครูนั่นเองครับ แต่ถ้าว่านจะปฏิเสธนะครับ ว่านจะต้องมีเหตุผลประกอบและใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับนักเรียน อย่างเช่น ผมขอโทษครับครู ผมไม่สามารถดูแลเต้กับจ้อนได้ เพราะผมต้องการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ซึ่งผมใฝ่ฝันมานานแล้ว ยังมีเพื่อนอีกหลายคนที่จะช่วยเหลือเต้กับจ้อนได้ และเมื่อการประกวดเสร็จสิ้นแล้ว ผมยินดีรับใช้ครับ นี่เห็นไหมครับนักเรียน เป็นการโต้แย้งที่สุภาพนะครับ แล้วก็มีเหตุผลประกอบ สอดคล้องกับหลักการที่เราที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ นักเรียน นักเรียนครับ การพูดเนี่ยมีความสำคัญมากในชีวิตประจำวันของเราเลยนะ เราจึงควรมีวิธีการพูดให้ถูกต้อง และเหมาะสมกับเวลาและสถานที่ด้วยนะครับ นักเรียนอย่าลืมนำการพูดทั้ง 4 ประเภทที่ครูได้สอนเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับครูบอสก็ขอฝากภาระงานนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 114 และ 115 นะครับ ครูบอสก็ขอจบเรื่องการพูดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับนักเรียน ขอให้เรียนมีความสุขกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นวันคริสต์มาสด้วยขอให้นักเรียนเนี่ยเฉลิมฉลองอย่างมีความสุขนะครับ Merry Christmas ครับสำหรับวันนี้ครูบอสลาไปแล้ว สวัสดีครับ